สวัสดีค่ะ วันนี้นานามาแนะนำเตาแก๊สยี่ห้อ Lucky Flame แบบเตาฝังในเคาน์เตอร์นะคะ รุ่น เก้าเจ็ดสอง รุ่นนี้จะมีหน้าเตาให้เลือกอยู่ สอง แบบด้วยกัน รุ่นแรกจะเป็นรุ่น LBS เก้าเจ็ดสอง จะเป็นหน้าเตาสแตนเลส และถัดมาก็จะเป็นรุ่น LGS เก้าเจ็ดสอง หน้าเตาจะเป็นกระจกนิรภัยสีดำหนา แปด มิลนะคะ
อันนี้เราจะมาลองเตานะคะ เตาฝัง Lucky Flame รุ่น LBS เก้าเจ็ดสอง ตัวนี้คู่มือแกะกล่องมาเลย นี่ไงขนาดเจาะขนาดเจาะบล็อก อ่ายาว หกสิบห้าคูณสามสิบห้า ตัวอย่างการเจาะบล็อกจะเป็นแบบนี้ เนี่ยให้ข้อมูลมาเลยนะจ๊ะ ห้ามหายนะ อุปกรณ์ในกล่อง จะมีขาตั้งหม้อ มีหัวเตา มีใบรับประกัน มีถ่านไฟฉายไซส์ดี มีขาตั้งหม้อมงกุฎเล็กหนึ่งอัน อ่ะ เปิดหน้าเตามา เดี๋ยวเราจะมาลองไฟกัน LBS จะเป็นหน้าสแตนเลสนะคะ เดี๋ยวให้น้องเขายกออกมา เดี๋ยวเราจะมาดูลองเตากัน พี่ติยกตรงนี้เดี๋ยวพี่จะเอากล่องออกให้ L B ถ้าตัว B อยู่ตรงกลางจะเป็นหน้าสแตนเลสนะคะ ตัว S จะย่อมาตัวจาก Safety ตัว L ย่อมาจากอะไรตี
หน้าสวยมากเลย
ข้างล่างจะเป็นเป้าเขา เวลาใส่อันนี้จะเป็นเดือยเซนเซอร์ อันนี้จะเป็นตัว spark นี่นะคะทองเหลืองนะ แต่เคลือบสีดำภายนอกนะคะ ตัวนี้หัวเตา เนี่ยนะ งานทองเหลือง เหนือหนาหนาหนาเนื้อหนาเนื้อหนา อ่ะให้ใส่อันใส่ให้ตรงล็อกนี่จะเป็นเดือยเซนเซอร์ อันนี้ตัว spark เขี้ยว spark เนี่ยหัวเตาเขา ถ้าทำความสะอาดไปสามารถถอดล้างเช็ดให้แห้งแล้วใส่เหมือนเดิมได้อ่ะเรามาดูขาตั้งหม้อ
มียางด้วย เป็นยาง
ขาตั้งหม้อเขาจะเป็นงานเหล็กหล่อ
เป็นยางหมด
อืม
กันกันรอย
กันรอยด้วยตัวนี้จะมียางตัวฐานนะคะ ขาตั้งหม้อ
แต่ตรงล็อกมันชิด
อ่ะ ใส่ให้ตรงล็อกปึ๊บ อืม นี่จะเสริมมงกุฎสแตนเลสให้มาหนึ่งชิ้น อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองไฟกัน จะเอาตัวนี้ออกก่อน spark ไฟด้วยถ่านไฟฉาย alkaline หนึ่งก้อน อย่าลืมใส่ มาดูที่เสียบสายยางกันก่อน จะเป็นหางปลานะคะ ที่เสียบสายยางหางปลางอ
อืม ใส่ถ่านไหมเนี่ย
ปิดเลย ใส่ถ่านแล้วมาลองจุดกันดู ได้ยินเสียงนะ ใส่ถ่านแล้วนะคะ เวลาใส่ถ่านแล้วเวลา spark ไฟก็จะ อ่ะ จะมาลองไฟกัน กดแล้วก็บิดซ้ายเตา เปิดทิ้งไปก่อน อ๋อ เดี๋ยวร้อน ปรับระดับเปลวไฟได้นะคะตัวนี้ นี่เหลือวงใน
หัวเตามีระบบ safety อัตโนมัติ กรณีทำอาหารอยู่เปลวไฟดับเขาจะตัดแก๊สให้นะคะ ให้ปริมาณความร้อน สองหัวรวมกันอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ข้างละ ห้าพันห้าร้อย กิโลวัตต์ ถือว่าให้ความร้อนในปริมาณที่สูงนะคะ จะให้ขาตั้งหม้อมงกุฎเล็กมา หนึ่ง ชิ้น อามาดูขนาดเตา ขนาดเตาความยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ส่วนความกว้างด้านข้างอยู่ที่ สี่สิบหก เซนติเมตร และความสูงของเตาอยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตร ลูกบิดดีไซน์สวยงานสแตนเลส Lucky Flame ทุกรุ่นรับประกันวาล์วจุดแก๊ส ห้า ปี ฝากไว้ด้วยนะคะ เตาฝัง Lucky Flame รุ่น LBS เก้าเจ็ดสอง หน้าสแตนเลส และ LGS เก้าเจ็ดสอง หน้ากระจกสีดำ